พีท ลูกเป็นอะไรลูกพีทโอ๊ยตายแล้วพีท <laughs> ลูกเป็นอะไร เฮ้ยทำอะไรอยู่คะ
<laughs> อ้าวคุณแม่ ได้ข่าวว่าน้องพีชชนะการแข่งขันอีกแล้วเหรอคะ
อุ้ยใช่ค่ะ <laughs> เนี่ยน้องพีทเนี่ยนะคะเป็นเด็กเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะตอนเด็กๆเนี่ยสอบได้ที่หนึ่งมาตลอดแถมยังได้เป็นประธานสีอีกนะคะผู้ปกครองพ่อแม่คนอื่นๆเนี่ยชมลูกพีทไม่ขาดปากเลยล่ะค่ะ
<laughs> เก่งจังเลยค่ะ
และตอนเข้ามัธยมนะคะลูกพีทก็ได้อยู่ห้องคิงจนถึงมัธยมปลายเลยล่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะมหาวิทยาลัยดังๆเนี่ยอยากจะให้ลูกพีทเข้าไปเรียนค่ะส่งทุนมาให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ดิฉันภูมิใจในตัวลูกมากมากเลยล่ะค่ะ
ดีจังเลยค่ะคุณแม่ น้องพีชจบมาต้องได้เป็นหมอที่มีชื่อเสียงมากๆแน่ๆเลยค่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิคะเออถ้าตาเนมเนี่ยอยากจะให้ลูกพี่ติวหนังสือให้บอกเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจเผื่อจะได้เข้ามหาวิทยาลัยดีๆกับเขาบ้างเอ แต่ดิฉันเห็นว่าเนมเนี่ยไม่เคยอ่านหนังสือเลยเอาแต่เล่นเกมในโทรศัพท์โอ้ยนี่สู้ลูกพี่ของดิฉันไม่ได้นะคะขนาดกินข้าวเนี่ยยังเอาหนังสือมาตั้งข้างๆเลยล่ะค่ะ
อ้าวเนม
อ๋อ สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีจ้ะตาเนมนี่ เล่นเกมอีกแล้วนะอ่านหนังสือหนังหาบ้างหรือเปล่าเราอะฮะ โอ้เอาแต่เล่นเกม
แม่ครับ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะครับ
จ้ะเดี๋ยวแม่ตามเข้าไปนะ งั้นขอตัวนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ เฮ้ย เอาแต่เล่นเกมแบบเนี้ยจะรอดเหรอว่า สู้ลูกเราก็ไม่ได้ <laughs> ลูกพีช แม่เอาอาหารว่างมาให้ลูกอ่านหนังสืออยู่เหรอจ๊ะ <laughs> ลูกเรานี่ขยันจริงๆเลยอย่างนั้นแม่เข้าไปนะลูกนะ ว้ายพีท โอ๊ยพีทลูกเป็นอะไรลูกพีทโอ๊ยตายแล้วพีท <laughs> ลูกเป็นอะไร น้องพีทเอาช่วยด้วย
ขอให้น้องพีทหายไวๆนะคะคุณแม่ เอาใจช่วยนะคะ
พีทเป็นไงบ้างอะแม่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยลูก คุณแม่พีทบอกว่าพีทต้องผ่าตัดด่วน แล้วพีทก็มีกรุ๊ปเลือดที่หายาก ทางโรงพยาบาลก็มีเลือดไม่พอ ตอนนี้นะกำลังวุ่นวายหาเลือดกันใหญ่เลยอะ
แม่
หืม
ผมรู้แล้วว่าจะหาทางช่วยพีทยังไงดีอะ
ยังไงกันลูก ยังไงลูกคนนี้ จะทำอะไรของเขา
ลูก
คุณแม่ครับ
ค่ะคุณหมอ
หมอมีข่าวดีมาแจ้งคุณแม่ทราบครับ
ข่าวดีเออข่าวดีอะไรคะ
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลมีคนมาบริจาคเลือดเยอะมากเลยครับ
โอ๊ยจริงๆเหรอคะคุณหมอ มีมีมีคนมาบริจาคเลือดให้ลูกพี่ของดิฉันแล้วใช่ไหมคะ
คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้เรามีเลือดเพียงพอแล้วครับ
ทำไมอยู่ดีๆมีคนมาบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลเยอะอย่างนี้ล่ะคะ
เป็นเพราะคลิปนี้ครับ
เอ๊ะ เออนี่มันตะเนมนี่คะ
ตอนนี้เนี่ย เพื่อนผมต้องการเลือดกรุ๊ปนี้เป็นอย่างมาก สำหรับใครที่ดูผม stream อยู่ ถ้าพอจะช่วยเหลือได้ รบกวนช่วยเพื่อนผมด้วยนะครับ ผมต้องขอบคุณจริงๆสำหรับการแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อนผมต้องการเลือดจริงๆครับ
น้องเนมเขาอัดคลิปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆที่เล่นเกมด้วยกันครับ เขาบอกว่าเพื่อนของเขาอ่ะต้องการเลือดด่วนมาก คนที่ติดตามน้องเนมก็เลยพากันมาบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลครับ เด็กคนนี้ เก่งมากเลยนะครับ อายุไม่เท่าไหร่ แต่มีคนติดตามเป็นแสนคนเลย
ขอบคุณมากนะคะคุณหมอขอบคุณจริงๆค่ะ
หมอขอตัวก่อนนะครับ
คุณ เนมป้าขอโทษนะลูก
มาแล้ว ดีจ้า
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะเนมที่ช่วยชีวิตเราไว้อะแม่เราเล่าให้ฟังหมดแล้ว ขอบคุณจริงๆนะ
ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองเพราะเดี๋ยวถ้าเธอเรียนจบเป็นหมอเต็มตัวเนี่ยเธอก็ต้องมารักษาเราเวลาเราป่วยอยู่ดีอะ
เออ เออดิฉันต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะคะที่เคยพูดจาไม่ดีกันนัดกันแหนตาเนมไว้คิดว่าเป็นแค่เด็กติดเกม ถ้าไม่ได้เนมช่วยชีวิตลูกพีทไว้ป่านนี้พีทคง
แต่ตอนนี้คุณแม่เองก็คงจะเข้าใจอะไรดีๆแล้วนะคะ
ค่ะดิฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรอาชีพอะไรขอให้เราตั้งใจทำเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้
ค่ะ
เนมป้าขอโทษเนมด้วยนะลูกที่เคยพูดจาดูถูกไม่ดีกับเนมไว้อะป้าไม่น่าไปตัดสินอนาคตของเราแค่ในมุมมองของป้าเลย <laughs> ต่อไปนี้ป้าจะไม่ทำนะเนมเนมอย่าโกรธป้าเลยนะ
ไม่เป็นไรเลยครับคุณป้าผมไม่โกรธคุณป้าเลยนะครับ ผมเข้าใจครับ
ป้าต้องขอบคุณเนมจริงๆนะที่ช่วยชีวิตพีทไว้อะ
ยินดีครับคุณป้า
เออนี่คุณแม่คะ
คะ
อีฉันกับพีทเนี่ย คิดกันไว้ว่าจะตอบแทนเนมนิดๆหน่อยๆด้วยการเชิญเข้าไปทานข้าวที่บ้านนะคะ นะคะ
จะดีเหรอคะ
อย่าปฏิเสธเลยนะคะ คุณแม่เตรียมของอร่อยไว้เยอะแยะเลยอ่ะ
ไปเถอะค่ะ
อยากให้มาทานด้วยกันจริงๆค่ะ
ถ้างั้นผมกับคุณแม่ขออนุญาตฝากท้องสักมื้อนะครับครับ
โอ้ยจะกี่มื้อก็ได้ลูกไปไปไปวันนี้นะป้าโชว์สุดฝีมือเลยไป
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณแม่
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคุณแม่นะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะแม่ น้องดูแลตัวเองดีด้วยล่ะ